ยกลงทดลองการวางดูเซตระดับ นะฮะตอนนี้ drum filter กำลังจะทำการติดตั้งนะฮะ คือบ่อของเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ modify ได้ ทุกรูปแบบนะฮะให้เกิดความเหมาะสมนะบนพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ให้ดีที่สุดนะฮะ ตัวนี้ใช้กับบ่อที่ มีความจุน้ำได้ถึง50 ตันนะฮะ40-50 ตัน ส่วนตัวนี้เป็นตัวไซส์ย่อมลงมาหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปต่อไปนะฮะกรองอัตโนมัตินะครับ ทำการติดตั้ง drum filter ที่ Rayong Koi fish farm นะฮะ DrumfilterPc นะฮะ ของพี่ปรีชา จะติดต่อตามเบอร์โทรนะฮะผ่านแกโดยตรงหรือประสานงานมาที่ผมก็ได้นะฮะ Rayong Koi ครับขอบคุณครับ